มันจะเป็นยังไงครับ ถ้าสิทธิ์การเป็นผู้นำปกครองโลก ตัดสินด้วยการแข่งกันดั้มทุกประเทศสร้างกันดั้มขึ้นมาต่อสู้กัน กันดั้มของประเทศไหนชนะเป็นคนสุดท้าย ก็จะได้สิทธิ์ในการปกครองโลกไป เรื่องราวแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในอนิเมะ Mobile Fighter G Gundam นะครับ ในคลิปนี้เราลองมาดูซิว่าในอนิเมะมีประเทศไหนส่งกันดั้มเข้าแข่งขันบ้างครับ และกันดั้มของแต่ละประเทศหน้าตาเป็นยังไง มาเริ่มกันเลย Neo Japan หรือญี่ปุ่น เป็นพระเอกของเรื่องนะครับ หุ่นตัวแรกที่ส่งเข้าแข่งขันก็คือ Shining Gundam ลักษณะดีไซน์ของหุ่นเนี่ยดูแล้วคล้ายๆกับซามูไรเลยนะครับ หลังจากนั้นทีม Neo Japan ก็ส่งหุ่นอีกตัวมาแข่งขันนั่นก็คือ God Gundam ดีไซน์เนี่ยดูจะแตกต่างจาก Shining Gundam นะครับ และประสิทธิภาพของ God เนี่ยก็สูงกว่า Shining ด้วยนะ ทางด้าน Neo อเมริกาก็มี Gundam Maxter ดีไซน์ของหุ่นตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลครับ แต่พอถอดเกราะที่ไหล่มาใส่ที่มือ ก็จะกลายเป็นนักกีฬามวยสากล สองกีฬายอดนิยมของอเมริกา ทางด้าน Neo France หรือฝรั่งเศสก็ส่งกันดั้มโรสเข้าร่วมแข่งขัน ดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆกับขุนนางชาวฝรั่งเศสเลยครับ ตรงส่วนหัวเนี่ยมีรูปทรงคล้ายๆกับหมวกโจรสลัด แต่ผมว่าเขาน่าจะดีไซน์ออกมาให้คล้ายๆกับวิกผมของขุนนางฝรั่งเศสมากกว่านะ มาต่อที่นีโอรัสเซีย ก็ส่งหุ่นที่ชื่อโบกันดั้มมาร่วมแข่งด้วยครับ ดีไซน์ของหุ่นตัวนี้เนี่ยก็จะออกแบบมาคล้ายๆกับทหารรัสเซียเลยนะ ทางด้านนีโอไชน่าหรือจีน ก็ส่งดราก้อนกันดั้มเข้าร่วมแข่งขันครับ ดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกับชุดเกราะจากสามก๊กเลยนะ และมีมังกรที่มือสองข้างด้วย นีโอเยอรมันก็ส่งกันดั้มสปีเกลมาร่วมแข่งขันครับ ชื่อสปีเกลเนี่ยเป็นภาษาเยอรมันแปลว่ากระจกเงา แต่ลักษณะการต่อสู้ที่เราได้เห็นในอนิเมะเนี่ยกันดั้มสปีเกลจะต่อสู้แบบนินจาเลยครับ นั่นก็เพราะว่าคนที่ขึ้นขับหุ่นตัวนี้คือคนญี่ปุ่นที่มาสวมรอยนักสู้ตัวจริงที่เป็นคนเยอรมันนะครับ เรื่องราวจะซับซ้อนหน่อยอะนะ ทางด้านนีโอฮ่องกงอดีตแชมป์เก่าเนี่ยหุ่นตัวเดิมที่ได้แชมป์คือเกาลูนกันดั้มหุ่นใส่ชุดเกราะเหมือนกับสามก๊กเลยครับ และหลังจากนั้นฮ่องกงก็ส่งหุ่นใหม่เข้าร่วมแข่งอีกตัว นั่นก็คือมาสเตอร์กันดั้มมาในแนวจอมยุทธเต็มรูปแบบเลยครับ แถมคนขับยังใช้ฉายาว่าบุรพาไร้พ่ายด้วย ตงฟางปุ๊ป้าย คุณรู้จักไหม กระบี่เย้ยยุทธจักรไง นีโอสวีเดนมากับหุ่นโนเบลกันดั้ม หลายๆคนเข้าใจว่าตัวนี้คือเซเลอร์มูนกันดั้มแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ดีไซน์อาจจะคล้ายๆแต่ไม่ใช่ เพราะตอนที่ G Gundam ฉายเนี่ย ตอนนั้นการ์ตูนเรื่องเซเลอร์มูนกำลังดังเลยครับ ทางด้านนีโอเดนมาร์กก็ส่งเมอร์เมดกันดั้มเข้าร่วมแข่งขัน พูดถึง mermaid หลายๆคนนึกถึงนางเงือกครับ แต่ก็หมายถึงมนุษย์เงือกได้เหมือนกันนะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย นีโอเนปาลกับมันดาล่ากันดั้มมาเป็นระฆังวัดเลยครับ อาจจะดูแปลกๆ แต่หุ่นตัวนี้เก่งไม่เบาเลยนะ นีโอแคนาดามากับลัมเบอร์กันดั้มประเทศนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นเรื่องการตัดไม้นะ ก็เลยมาเป็นคนตัดไม้เลยครับ นีโอสเปนแดนกระทิงดุ ก็เลยออกมาเป็นมาทาดอร์กันดั้มมาเป็นวัวกระทิงเลยครับ อย่างเท่ นีโอบริเตนหรืออังกฤษ มากับจอห์นบูกันดั้มดีไซน์หมวกทรงสูงแบบทหารอังกฤษเลยครับ เน้นใช้ปืนยาวที่มีความแม่นยำสูง นีโออียิปต์ก็มีฟาโรห์กันดั้มที่สี่ ดีไซน์เป็นชุดอียิปต์โบราณเลยครับ และคนขับเป็นมัมมี่ซะด้วย นีโออิตาลีกับเนรอสกันดั้มดีไซน์ออกมาเหมือนนักรบโรมันนะ ทางด้านนีโอกรีซก็มีซูดกันดั้มตัวนี้อลังการมากครับ มีปีกแล้วก็มีม้าด้วย การโจมตีเป็นสายฟ้า นีโออินเดียก็มีคอบรากันดั้มดีไซน์ออกมาเป็นอบังอยู่ในหัวงู นีโอมาเลเซียเพื่อนบ้านของเราก็ส่งหุ่นไปแข่งด้วยครับ นั่นก็คือสเกลกันดั้มออกแนวพ่อมดหมอผี และถัดไปนีโอสิงคโปร์ก็ส่งหุ่นไปแข่งด้วยครับอาชูรากันดั้มชื่ออย่างเท่แต่ดีไซน์ก็ดูแปลกไปหน่อยนะ และสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยในอนิเมะไม่มีปรากฏนะครับ แต่ในนิตยสาร Hobby Japan ก็มีลงข้อมูลไว้ นีโอไทยแลนด์หุ่นก็คือลุมพินีกันดั้มอย่างเท่เลยเนี่ย ดูๆแล้วถ้าหุ่นของ Neo Thailand ไปปรากฏในอนิเมะเนี่ย น่าจะร้ายกาจไม่เบานะอนิเมะเรื่อง Mobile Fighter G Gundam เนี่ย ออกฉายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วนะครับ แต่ตามเนื้อเรื่องเนี่ย หลังจากนั้นการแข่งขันกันดั้มไฟท์ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะ ถ้าการแข่งขันดำเนินมาจนถึงปีปัจจุบันเนี่ย ณ ตอนนี้ Neo Thailand จะพัฒนากันดั้มออกมาแบบไหนนะ ลองคิดกันเล่นๆครับ กันดั้มของประเทศเราจะโชว์จุดเด่นตรงไหนดีนะ แค่คิดก็สนุกแล้วครับ เดี๋ยวผมรออ่านคอมเมนต์ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ